ของคุณ ท่านขุนนี่นะมีมีพระฤาษีอยู่กลางตัวนะ มีพระฤาษีอยู่กลางตัวค่ะ
ผมก็อยู่ตลอดเลยมันเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันดังมันยิบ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 แล้วผมรู้ตลอดเลยครับ
ค่ะ เพราะว่าสักมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าสักอะไรมาท่านก็จะอยู่ท่านอยู่รักษาเราอัญเชิญมาจริงค่ะ ครูที่ปลุกเสกหรือว่าสักมาให้น่ะบารมีเยอะค่ะเชิญได้จริงค่ะอยู่ข้างในจริง เพราะว่าคนอันนี้อาจารย์แนะนำนะเพราะว่าอาจารย์ได้สอบมาสอบจิตคนที่ว่ามีการสักของลงมาแล้วทำไมจิตถึงไม่เห็นอันนี้แนะนำเลยนะเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ทำลงแต่ว่าสอบใกล้ๆนี่แหละสอบไปก่อนหน้านี้ไม่เกินห้าหกคนนี่แหละเขาจะมีเรื่องการสักของมาเป็นปู่ฤาษีเหมือนกันค่ะ แต่ว่า น่าจะเป็น ปู่ฤาษี องค์อื่นที่เขาสักมาแล้วก็มีอักขระที่ลงอยู่ตัวเขาด้วย ตรงเนี้ย คือจะติดตรงนึงก็คือเขาออกไม่ได้ตอนแรก ทำไงก็ออกไม่ได้ คือสัมผัสไม่ได้แต่ว่าคือเขาสัมผัสเห็นนะแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะออกไป เห็นนู่นเห็นนี่อาจารย์เลยบอกว่า มันมีนะมันมีมันติดอยู่ก็ เขาก็ยังหาสาเหตุไม่ได้อาจารย์ก็เลยบอกว่ามันเกิดที่ตรงนี้นะมันเกิดที่เราต้องขอเปิดทางก่อนเดี๋ยวคราวนี้ให้ ท่านขุนนี่ขอเปิดทางอีกรอบนะถ้าไม่เปิดทางจะออกไปไม่ได้เพราะว่าเราจะเจออักขระหรือว่าการสักยันต์มานี่คือคุมเรา เราจะต้องขอผ่านด่านคือคนไหนที่มีสักของอักขระมาต้องขอเปิดด่านจากอักขระด้วยหรือแล้วก็ของขลังที่สักอยู่ในตัวเราไม่งั้นเขาจะไม่เปิดให้เราออกไปได้ คุมเราทั้งหมดเพราะว่าถ้าเราคุมของไม่ได้ของก็จะคุมเราแทนเขาเรียกค่ะ หรือว่าถ้าเกิดคาถาเขาขลังมากๆเวลาเราจะถอดจิตออกไปไหนจะออกยากเพราะเขาจะคุมเราเขาจะไม่เปิดให้เราออกเพราะว่าเขาจะดูแลเราแล้วก็สมมุติเหมือนมหาอุดเขาก็จะปิดปิดกั้นไว้หมดไม่ให้มีรูทวารอะไรออกไปได้อย่างพวกเล่นของหรือทำอะไรมาใส่เขาก็จะปิดกั้นทันที ก็จะอุดไว้ทันทีไม่มีรูให้ออกเลยค่ะ ก็มันจะต้องขอขอก่อนถ้าไม่ขอเปิดทางนี้เราออกไม่ได้ ค่ะ คือต้องออก คือ วันนั้นคนนั้นอาจารย์ก็สอบก็คืออ่ะขอเปิดทางแล้วก็ยังออกไม่ได้ ก็ต้องมาดูอีกว่ามีอะไรอีกแสงเราก็ยังออกไม่ได้อ่ะนั่นก็คือหมายถึงว่า เขามีตัวนี้กั้นอยู่อาจารย์เลยบอกอ่ะต้องขอเปิดทางนะไม่ขอเปิดทางออกไม่ได้ไม่ขอยังไงก็จะออกไม่ได้ต้องขออันนี้คือกันต้องขอนะขอเลยว่าสิ่งไหนที่เราสักมาทั้งหมดขออนุญาตเปิดทางให้เราได้ฝึกและกำหนดจิตออกไปในภพภูมิต่างๆได้ ก็คือถ้าจะไปด้วยกับเราก็ไปได้แต่ ต้องเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ออกไปสัมผัสในภพภูมิต่างๆ ค่ะขอเปิดทางแล้วก็ได้บุญกุศลร่วมกันค่ะ เพราะพระฤาษีที่มาก็เป็นพระฤาษีที่ได้บุญกับเราเช่นกันค่ะ องค์ที่ท่านมาท่านเป็นองค์ปู่ฤาษีนารอดนะคะ ท่านยิ้มมาดีดี แต่หน้าก็คล้ายเสือมากเลยนะ แต่ถ้าบางองค์ก็จะบอกว่าปู่เสือปู่พระฤาษีอ่าเสืออ่าปู่เสือพระฤาษีประมาณนี้ตามที่น่าจะพอเข้าใจประมาณนี้ค่ะ
บางทีก็ดุดุ
ดุค่ะดุเพราะว่าเสียนเสียนท่านที่มานี่คือเหมือนเสียนอ่าเสือเหมือนเหมือนหน้าเสือแต่เป็นพระฤาษีนะคะ ข้าจะบอกว่าเป็นพระฤาษีหน้าเสือก็ได้ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่เคยได้ดูอยู่ค่ะ ว่าท่านเป็นปู่ฤาษีในภาคอ่าปู่ฤาษีที่เป็นเสียนเป็นเสือนะคะหน้าเป็นเสือค่ะ แต่ไม่ใช่เสือสมิงนะคะค่ะเป็นพระฤาษี ถ้ามาในรูปของไอ้หน้าองค์เป็นเสือหรือว่าเสียนเป็นเสือเนี่ยจะดุมากค่ะแต่ใจดีนะ ดุดุแต่ใจดีถ้าขอเป็นก็ท่านเมตตาเลยท่านรักเหมือนลูกเลยคุ้มครองดีดูแลดี อ่ะขอเปิดทางเลยนะคะ แล้วก็นั่งต่อ
เปิด เปิดแล้วครับ
อ่ะเปิดแล้วนั่งนั่งต่อค่ะเปิดได้แล้วค่ะ ให้เปิดอย่างนี้แหละทุกครั้งก่อนฝึก เปิดเปิดตามที่อาจารย์บอกแล้วค่อยมาขอเปิดท่านต่อเลย ก็ถึงจะออกไปได้อ่ะนั่งสักพักเดี๋ยวอาจารย์จะดูว่าแสงออกแล้วพร้อมไปได้ยัง โห ยังไม่ทันได้นั่งเลยแสงเปิดละ แต่ว่าให้เรานั่งให้ติดก่อนแล้วค่อยจะพาออก
ผมจะบอกอาจารย์ว่าผมเพิ่งถึงบ้าน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ทำไปเลยค่ะฝึกไปด้วยทำไปด้วยฝึกแบบลืมตาตื่นนะคะถ้าทำแบบนี้ได้จะเก่งเร็ว ค่ะ คืออาจารย์ก็ไม่ได้หลับตานะคือไปไหนอาจารย์ก็เดินไปคุยไปอย่างเงี้ยสัมผัสไปคนก็งงว่าทำได้ไงมันโกหกหรือเปล่าเขาว่าอย่างเงี้ยมันไม่โกหกหรอกถ้าฝึกได้มันได้ทั้งหมดละเขาเรียกว่าทรงฌานได้ตลอดเวลา จะเข้าออกฌานตอนไหนเข้าได้หมด ก็คือเราก็ต้อง ฝึกเข้าฌานนะคะทรงฌานได้ฌานตัวไหนเราก็ต้องฝึกทรงฌานอยู่ตลอดเวลาให้มันแน่นให้มันได้ มันก็จะไปได้เร็ว คนที่ฝึกคนที่ฝึกก็เหมือนแหละคุณท่านขุนนี่แหละนะคนที่เป็นอาการเดียวกันนี่ไปฝึกอยู่ปั๊มน้ำมันค่ะ คือกลับบ้านไม่ทันไปฝึกที่ปั๊มน้ำมันแล้วมันก็มีสื่อรอบๆตัวที่มันแรงด้วยการจะออกมานั้นก็ต้องขอเปิดทางหลายด่าน หนึ่งขอเปิดทางเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่รอบๆตัวที่อยู่กับเราแทนที่จะขอแค่แค่เปิดทางขั้นตอนที่เหมือนอาจารย์บอกก็ต้องมาขอเปิดทางทั้งสถานที่ที่เราไปฝึก ขอฝึกอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เทพเทวารักษ์เขาได้บุญด้วยเปิดทางให้เราแล้วก็ต้องมาขอผ่านด่านการสักอยู่ภายในเราด้วย จะขอสามขั้นเลยนะถ้าไม่ได้ฝึกอยู่บ้าน การที่เราเดินทางไปฝึกเราก็ต้องขอเปิดทางไปตลอดทั้งทางด้วยค่ะ ขอหลายสเต็ปหน่อยถ้าไปฝึกอยู่ป่าก็ต้องขออีก ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าฐานเขาอีกค่ะหลายสเต็ปหน่อย
อาจารย์ครับปู่ว่าจะเอาอะไรปู่ว่าต้องการอะไร
ปู่ปู่เขาไม่ได้ต้องการอะไรค่ะปู่เขามา มาดูแลเราอยู่แล้วค่ะ คือปู่เขาต้องการให้เราเรียนอักขระคาถาแล้วก็เรียนยันต์ค่ะ ชอบไหมแนวนี้ชอบไหม
ชอบเขาแต่เขียนไม่ได้
เดี๋ยวท่านพาเขียนกำหนดขอท่าน เดี๋ยวท่านพาเขียนค่ะ หาหาศึกษาไว้เลย
แต่ว่า แต่ว่าที่มือผมลองเขียนอักขระดูแล้วก็ลองจับพลังดู
ค่ะ ค่ะ
พลังมีครับ
มีค่ะ เพราะว่าท่านท่านชอบให้เราเรียนเรื่องนี้ ต้องเรียนเพื่อเอามาช่วยช่วยเหลือ เป็นขวัญกำลังใจให้ผู้คนด้วย ถ้าเรามาเรามาแนวนี้เราก็ต้องเรียนนะคะ หาศึกษานะ หาตำรามาศึกษา แล้วกำหนดจิตให้ท่านสัมผัสแล้วพาเขียนก่อนก็ได้ค่ะ ฝึกให้ท่านสอนให้ค่ะ เพราะว่าองค์ปู่ไอ้ฤาษีนะท่านยันเต็มตัวเลยค่ะ เพราะว่าเศียรท่านเป็นไอเป็นเสือแล้วก็ยันท่านทั้งตัวเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆท่านก็เป็นปู่ฤาษีนารอดด้วยนะ อยู่ข้างใน มีปู่ฤาษีสามองค์นะคะ อยู่ข้างในกาย องค์ปู่ฤาษีนารอดอยู่ตรงกลาง องค์ปู่ฤาษีที่เป็นเศียรเป็นเสือนี่ก็อยู่ด้านขวา องค์ด้านซ้ายเป็นองค์ปู่ฤาษีตาไฟค่ะ ส่วนใหญ่ท่านก็เน้นเรื่องอักขระค่ะ
มีหน้า มีหน้าแล้วผมตื่นมาผมเห็นแล้วทีนี้พอผมลืมตาเห็นท่านเอาพุ่งใส่ผมเลย
ค่ะ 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 นั่นแหละค่ะ
ปู่ฤาษีหน้าเสือครับ
ค่ะ
ปู่ฤาษีสิงห์สมิงพราย
ค่ะ นั่นแหละค่ะ อาจารย์ถึงบอกว่าคล้ายๆปู่ปู่สมิงนั่นแหละ เสือสมิงนั่นแหละ แต่แต่ก็ไม่ใช่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าท่านไม่ใช่เป็นแบบเสือสมิงที่กลายจากเสือแล้วมาเป็นในแล้วฝึกมาเป็นคนแบบเนี้ย คือท่านเป็นปู่ฤาษีฤาษีโดยตรงก็แล้วแต่ว่าคนจะเรียกอะนะค่ะ